สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมปะผมแล้วผมปะกับผมนะผมน้าต่องคนเมือง Channel นะครับผม วันนี้ก็หายไปนานนะครับมาทำรถทำคลิปตรงเกี่ยวกับรถลงนะครับแล้วก็วันนี้ก็ ไม่ค่อยมีเวลามีเจ้าตัวน้อยนะครับมีน้องพันเตตัวน้อยคนหนึ่งเพิ่มขึ้นมาก็เลยไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปนะครับวันนี้ก็ จะพาเพื่อนๆมาดูคลิป จะเอามาแบ่งปันนะครับจะเป็นหูช้างแล้วก็โอกินาวานะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับผม มา ตัวนี้ก็จะเป็น โอกินาวานะครับต้นแม่นะฮะตัวนี้จะเป็นต้นแม่เนาะ ตัวนี้ผม ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะ อยากได้นะครับต้นนี้มีต้นแม่แล้วก็พร้อมลูกนะครับผมจะปล่อยอยู่ที่800เนาะ เดี๋ยวดูต้นลูกว่ามีกี่ต้นนะ ต้นลูกมีกี่ต้น1ต้น2ต้น3ต้น3ต้นละ3ต้นนะฮะ4ต้นใหญ่5 6 6ต้น7ต้น ก็มี ข้างในอีกนะ โอ้ข้างในอีก8ต้นประมาณ 8-9 ต้นนะครับผมก็ ต้นนี้ก็จะ800นะครับสำหรับคนเพื่อนๆคนไหนที่สนใจเนาะ นู่นมีเจ้าตัวน้อยอยู่นู่นเห็นไหมฮะ โอ้ยเห็นไหม เห็นตัวนู้นมาให้กำลังใจนะครับผมก็ตัวนี้ก็จะเป็น มีเมื่อเช้า มาดูเจอสอยไปแล้วเกือบครึ่งใบเลยฮะ เจ้าหนอนน้อยนะครับแล้วก็จะเป็นโอกินาวานะครับผมพาดูโอกินาวานี้ โอกิต้นนี้จะมี200แล้วก็300นะครับ ต้นนี้ก็จะประมาณต้นนี้300นะฮะต้นใหญ่กว่าเขาหน่อย ต้นนี้300นะครับต้นนี้ใหญ่เขาหน่อย ก็ต้นพวกนี้ก็อันนี้250นะฮะ ก็ลายก็จัดอย่างนี้นะครับพวกนี้ก็จะ200นะฮะไอ้ต้นนี้นี่ไหม ต้นลายจัดลายสวยๆอย่างนี้นะครับผม นี่นะครับถ้าเกิดใครสนใจก็เข้ามาถามได้นะครับแล้วก็จะมี ช้างเหลืองแบ่งปันช้างเหลืองนะครับ นี่นะครับผม ตัวนี้ก็ ต้นเล็กนะฮะอันนี้ก็200นะครับ200 250นะ นี่ด่างนะนี่ไหมครับ นี่อันนี้ก็มา ชุบ นี่ก็ใบใหม่ก็ด่างนะครับเห็นไหมฮะ ทีนี้ก็แยกหน่อมานะครับ ก็ชุบ นี่ก็200เหมือนกันต้นนี้ก็อันนี้น่า200 200 250นะฮะ ถ้าเกิดผมเน้นเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามานะเห็นไหมลายสวยลายหินอ่อนเลยนะ ก็ผมอยู่สระบุรีนะมวกเหล็กสระบุรีนะครับถ้าเกิดใครอยากสนใจก็เข้ามาดูได้นะครับ นี่นะครับ ต้นนี้ก็ลายสวยนะครับนี่เห็นไหมฮะ นี่ก็300 แวะเข้ามาชมมาดูได้นะครับผมก็นี่เลยนำเสนออะไรนะ เบเบิลมาร์ทนะเมื่อก่อนโหเป็นกออย่างแพงเลยนะด่างๆแบบนี้นะ นี่เดี๋ยวนี้ เงียบหายไปเลยนี่เห็นไหมฮะ <laughs> ใครสนใจเข้ามาดูนะครับก็อยู่ที่มวกเหล็กสระบุรีนะครับ นี้ผมก็ โอ้ ก็ไม่ค่อยดูเยอะเท่าไหร่นะครับเพราะช่วงนี้ก็ ไม่ค่อยได้มีเวลานะครับพอเลี้ยงเจ้าตัวน้อยนะครับก็ปล่อยก็ ปล่อยเลอะเทอะอย่างเงี้ยไว้ ตัวไหนก็ พอแยกได้ก็แยกนะครับอันนี้ก็ใบเลื่อยเนาะ เดี๋ยวก็จะ พอแยกนี้ กุ้ง นี่ด่างเลย จึ๊บยังไงก็ฝากเพื่อนสนใจก็ เข้ามาดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับต้นนี้ก็ปล่อยนะครับแต่ต้นแม่กลายเป็นเขียวเฉยเลยแต่ได้ ปุ๋ยดี ต้นลูกก็ยังไม่ได้แยกนะครับว่าจะแยกอยู่นะฮะเดี๋ยวรอ สั่งดินมาผสมก่อน นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็น หูช้างด่างเนี่ยไอ้ต้นนี้ผมจะเพิ่งแยกไปนะไอ้ต้นที่หูช้างด่างเหลืองนะครับ ก็คือแยกไปแล้วลูกๆเขาก็อยู่ตรงนู้นนะครับนี่ อันนี้ก็จะงอกมาใหม่นะครับต้นนู้นต้นเล็กๆอันนี้ก็จะงอกมาอีกเยอะเลยนะครับ อันนี้คือต้นแม่ใหญ่สุดนี่นะครับ ดูโดนแดดเยอะน่าจะแก่แล้วรอยกยอดแล้วกันต้นนี้เนาะ เพราะว่ามันแตกมันไม่แตกแล้วก็เหมือนโอกิต้นนี้ก็รอ น่าจะตัด ยก ยอดเหมือนกันครับ อันนี้ก็โอกินะว่า ตัวนี้เดี๋ยวไล่ตัดใบแห้งออกนะครับ นี่ก็มีลูกจ่ายลูก แม่เขียวจ่ายลูกด่าง มีด่างอยู่นิดหน่อยนะครับ ถ้าเกิดท่านใดสนใจนะครับที่อยู่แถวมวกเหล็กสระบุรีก็เข้ามาดูได้มาชมได้นะครับผมมาเลือกดูได้นะครับ ตัวนี้ก็ เยอะเหมือนกันครับมีเยอะนะ ก็ปล่อยไม่ออกเหมือนกันนะครับซื้อมาก็ซื้อมาเก็บไว้นะครับ ตัวนี้ก็อาการแย่แล้ว <laughs> เดี๋ยวรอบหน้าผมก็อีกคลิปนึงคลิปหน้าผมก็จะมาเล่าประสบการณ์ในการเลี้ยงนะ เลี้ยง หลายๆต้นที่ผมมีนะอย่างต้นเนี้ยเดี๋ยวผมก็เนี่ย นี่ก็อัมโบ ด่างนะฮะตอนแรกด่างเห็นไหม ก็จะเล่าให้ฟังการเลี้ยงเป็นยังไงดูแลยังไงนะครับผมประสบการณ์ที่เคยซื้อนะฮะเลี้ยงไม้ ตามกระแสนะ ก็เป็นยังไงแล้วก็ผิดหวังยังไง เป็นยังไงบ้างนะครับก็ เดี๋ยวยังไงคลิปหน้าผมก็จะ มาเล่าเรื่องราวให้ฟังนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับยังไงคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสั้นๆนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย เจ้าเหมียวเจ้าเหมียว